ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights 2 กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปต่อสู้ arena ด้วยสัตว์เลี้ยงแดงจักรพรรดินีแห่งความอมตะไอรีน ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay ตอนนี้ผมก็ได้สัตว์เลี้ยงระดับตำนานมาแล้วนะครับ ได้มาจากการผสมเนี่ยแหละ แต่ไม่ได้อัดคลิปนะครับ เป็นการผสมจากตัวละครระดับหายาก ตอนนี้ก็ถูก reset เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณสมบัติของสัตว์เลี้ยงไอรีนตัวนี้ Active Skill กำลังใจจากไอรีน cooldown skill 180 วินาที ผลของ skill จะฟื้นฟู SP ของพันธมิตรทั้งหมด 50% บวก 9,000 และทำการลด cooldown skill ของพันธมิตร 40%และยังขจัดผลที่เป็นโทษของพันธมิตรทั้งหมดอีกด้วย ส่วน Passive Skill พลังของไอรีนเป็น skill ต่อเนื่อง จะเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน SP 10%เพิ่มปริมาณทองที่ได้รับเมื่อเคลียร์ quest 20%เพิ่มอัตราการได้รับไอเทมเมื่อกำจัด monster 20% 3 ผลแรกเนี่ยแตกต่างจากสัตว์เลี้ยงหายากก็ค่อนข้างพอสมควรนะครับ และผลที่ 4 ก็จะเพิ่มความเร็วในการโจมตี 21%ผลที่ 5 จะเพิ่มอัตราการโจมตีต่อเนื่อง 21%ด้วยกัน สัตว์เลี้ยงสายโจมตีโจมตีต่อเนื่องนะครับเบิ้ลโจมตีเรียกได้ว่าต้องการมากๆนะครับและพลังของไอรีนจะอยู่ที่ 10,000 หายาก 7,500 นะครับผม โอ้ได้มาต้องอวยหน่อย แล้วก็นะตอนนี้ผมทำ spike ไปที่เลเวล 50 เป็นที่เรียบร้อย จริงๆก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ตีอาวุธขึ้นบวก 20 เป็นเพราะจะทำอีกคลิปนึง แต่นี้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปตีใหม่แล้วกัน ฉะนั้นเมื่อเห็นสัตว์เลี้ยงแดงแล้วแบบนี้นะครับ เราก็จะไปลองต่อสู้ arena กันดู rank Grand คะแนน 5,358 ในช่วงคะแนนนี้120,000เขาคะแนนอันดับหนึ่งเลยนะเนี่ย คนอื่นอยู่ที่150,000 160,000 140,000นะครับโอ้และเนื่องจากผมมีสัตว์เลี้ยงแดงและ spike level 50นะครับ พลังทีมของผมณปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 171,366 ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนรูปแบบทีมที่ผมจะใช้ผมก็จะใช้แบบเดิมแล้วกันนะครับ รูปแบบยุทธวิธี master ก็เหมือนคลิปก่อนหน้านี้เลยครับ จะให้ลองดูเมื่อเรามีสัตว์เลี้ยงแดง ความต่างในการ PVP จากคลิปก่อนหน้านี้จะเป็นยังไง เราจะได้รู้กัน เป็นธรรมดา ทดสอบประดับเหมือนเดิมนะ อุปกรณ์เหมือนเดิม แต่แค่มีสัตว์เลี้ยงแดง โอ้โหโรดี้ยังถึก ใส่เซตบล็อกนะครับ 3-1 ยังไหว ฝั่งตรงข้ามนี่แป๊บเดียวหาย รูดี้ก็รูดี้เถอะ เลือดเรานี่ไม่ลดเลยนะ หายไปเลย ละลายเป็นวุ้นครับ ความเร็วในการโจมตี 21% นะครับบวกขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องใช้แผนถ้าไปใช้แผนนี่ความเร็วน่าจะล้นเหลือนะครับ เด็ดเลยนะครับชอบเลยตัวนี้ไปต่อครับเราต้องจัดนิ่มๆส่วนใหญ่ก็เราจะแพ้ไซอินนะแต่ลองดูนะครับ เขาใช้ไอรีนเหมือนกัน ไซอินโดดมาแล้วไง สับไปเอลโลนละลายครับ เอ้ยเราก็ใส่ประดับอมตะอยู่นะ ไม่จริง ไม่จริงสกิลไปสไปเก็บหมดสไปเก็บหมด ต้านทานความเสียหายสไปเก็บหมด ไอรินพังตัวเฮ้ยเกิดไปแล้ว พังนานไปแล้วเกิดมาไอรินเกิดมา ตามไม่ตายจัดไป เดือด เจอหอกทิ่มหน้าไปสิ <laughs> เล่นไอรีนและมีสัตว์ไอรีนด้วยจะเกินไปแล้วนะ หัวให้สุด ทิ่มให้ตาย ใช่ไหม บอกนะครับ เลือดลดเลือดลดเลือดเรื่องลดลดไม่เยอะโอ้โหดูเลือดเด้งฝั่งตรงข้ามละลายฮะหายไปเลย อุ๊ยโอ้โหเจอกองกำสี่ตัว แถมฝั่งตรงข้ามยังโหด แต่ก็เท่านั้น เรามีความไวในการโจมตีเยอะ เรียนต่อนะครับฝั่งตรงข้ามจะสักแค่ไหนกันเชียว รอบนี้เจอเป็นวาเดอร์นะครับ แล้วก็มิดเวลเวทด้วย สัตว์เลี้ยงลาเชลเหรอ ลาเชลแล้วไงจะสู้ไอรินหรือ จึ๊บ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 ไอรินของเรามึน แกสถานะไปเรียบร้อยครับ <laughs> ลูดี้หายไปเลยฮะ แต่ที่แรกฝั่งตรงข้ามก็จะมีที่เราจะตีนานนะ ส่วนใหญ่จะตีนานนะ บ้างนะครับ ถึก แต่นี้เหมือนตายง่ายมากขึ้นกว่าเดิมอาจจะเพราะมีการโจมตีต่อเนื่องนะครับผม2ฮิตเนี่ย damage ไม่ละลายหายไปก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว โอ้ฝั่งตรงข้ามไม่ใช้แท้งนะครับใช้เป็นเซอิน ฟืบ ตัวตายตัวแทนแลกไปครับ ไอรินเกิดมา ก็เท่านั้น เจอลง skill ตาย จึบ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  โอ้อันดับขึ้นรัวๆนะครับคะแนนตอนนี้ 5,409 แล้วนะครับ 5,409 นะ รอบนี้เจอวาเดอร์สไปแคร์ ไอรินจักรพรรดิ โฟดิน่าโอ้โหโดนรวบหมด skill ใส่ไปโอ้โหตาย3เลยครับ เรียกได้ว่า step รวบของเขาดีมาก แพ้ไปนะครับหาย อวตารก็ไม่ได้ช่วยอะไรจังหวะนี้เป็นเพราะแคร์ล้างสถานะได้ อ๋อทีมนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนแผน ฝั่งตรงข้ามมีวาเดอร์ครับ ถ้าเจอทีมแบบตะกี้ก่อนหน้านะ อาจจะต้องหาทีมแบบ <laughs> หาตัวแก้ทางหน่อยหรือไม่งั้นก็ใช้รูปแบบแผน ให้เราโจมตีไวมากขึ้น เฮ้ยแต่ติดมึนนานไปแล้ว มึนนาน มีเกิดสไปเกิดมาก็ตายอยู่ดี
私の選択が世界の救いとならんこと。
ขึ้นมาใหม่นะครับ 5,409 จะแรกก่อนหน้านี้ตกนะครับ 5,300รอบนี้ไม่เจอวาเดอร์ ไม่เจอวาดี้นะกินนิ่มโอ้แต่เขามีสัตว์เลี้ยงลูดี้ ดูดีตานทานความเสียหาย แต่ก็หายอยู่ดีไหมหายอยู่ดีไหม ลูดี้ฝั่งข้ามหายไปแล้วครับ มีปรับมุมกล้องไหมเนี่ยไม่มีนะ เจ็บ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  เลือดไอรินกับสไปนี่เต็มหลอด
私の選択が世界の救いとならんこと。
ค่อนข้างแตกต่างจากก่อนหน้านี้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ความต่างระหว่างสัตว์เลี้ยงสีฟ้ากับสัตว์เลี้ยงสีแดง อย่างว่ามันเป็นตำนาน อะไรยิ่งถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงระดับตำนานบวกนะ น่าจะต่างขึ้นไปกว่านี้อีกเพราะความสามารถน่าจะสูงขึ้น นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสัตว์เลี้ยงที่เรา ใช้งานได้มาด้วยนะครับ ว่า skill passive ของเขาเป็นแบบไหน ตายไปซะ เรียบร้อยครับ ไอรีนเหรอเกิดมาก็เท่านั้นเดี๋ยวโลนปั่นไป
私の選択が世界の救いとならんこと。
เรียกว่าแต้มขึ้นรัวๆนะครับ 5,433 คะแนน แบบนี้ได้จะขึ้น 6,000 ได้อยู่นะ แต่อาจจะต้องใช้เพชรหน่อย ไม่หน่อยอะ <laughs> หลายพัน ใกล้สัปดาห์แล้วด้วยสไปติดแข็งไปค่อนข้างโอ้ยติดผล ของประดับนะครับขจัดผลที่เป็นประโยชน์ได้อยู่ ไอรินติดอมตะ อย่างดีนะที่เขาไม่มีตายเกิด
私の選択が
เกิดมานี่ skill อีกน่าจะแย่นะครับ
世界の救いとならんこと。
ไปต่อนะครับ เราจะเอา 5,500 คะแนน คิดว่าน่าจะสู้ถึงอยู่นะเดี๋ยวเราจะใช้รูบี้นี่แหละกดไป บึ้มดูดิเปิด buff ตัวหลังโดนเคลียร์เคลียร์ไปโอ้โห ปล่อยผ่านได้ไงปล่อยผ่านแค่ปล่อยผ่านแค่เฉย แบบนี้เราน่าจะเรียบนะครับ ดูดิแตกแล้ว เอ้าไว้จัดนะครับ ดูไม่ทัน ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามตายไปตอนไหน
私の選択が
เรียบตัวละครไอรินน่ารักมากสัตว์เลี้ยงกันนะ
死を宣告
ฝั่งตรงข้ามมีสกรีนนะครับ2ตัวละครเลย ลูดี้ยืนไว้ยืนไว้ <laughs> ตีลูดี้ไม่ตายนะ การที่ตีลูดี้ไม่ตายนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ บอกเลยเอาเรื่องครับผม
選択が世界の救いとならんこと。
คะแนนตอนนี้อยู่ที่ 5,496 นะครับสู้อีกรอบน่าจะ 5,500 ถ้าชนะนะ แต่ฝั่งตรงข้ามไม่โหดเกินไปนะครับ อาวุธเรืองแสงดีจริงๆเลยฝั่งข้าม ยืนไว้ดูดิยืนไว้ โดดไป ผมไม่หล่นด้วยครับ นอนไปนอนก่อนนอนพักไปก่อน เดี๋ยวค่อยลุกมา เดี๋ยวสไปไปแล้ว เตียวโลนสับ ไวเกิน
私の選択が世界の救いとならんこと。
ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับคะแนน 5,500 ก็จากก่อนหน้านี้ที่กดไปนะครับจากคะแนน 5,300 กดมาถึงคะแนน 5,600 เนี่ยแพ้ไปแค่รอบเดียวเท่านั้นฉะนั้นนี่ก็คือประสิทธิภาพของสัตว์เลี้ยงระดับตำนานจักรพรรดินีแห่งความอมตะไอรีนคือถ้าใครไม่มียังไงก็เสียเปรียบนะครับเสียเปรียบโคตรโคตรอ่ะฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนๆได้กันทุกคนนะครับหามาติดทีมไว้เพราะความต่างในการต่อสู้เนี่ยจะได้ลดน้อยลงถึงแม้ว่าเรามีประดับน้อยกว่าเขาเราก็อาจเอาตัวละครอื่นเนี่ยมาสลับสับเปลี่ยนปรับบิวได้หลายแบบมากยิ่งขึ้นสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับเกม Seven Knights 2 ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ